าน ลูกค้าจดแบบไหนจดนั้นบรรทุกหรือโดยสารนะครับถ้าจดโดยสารก็ 4,500 รวมพรบถ้าจดบรรทุกก็ 4,000 หมายว่าการคุ้มครอง1 ล้านคุณสามารถเปรียบเทียบแต่ละบริษัทไปได้หรือว่าบริษัทแต่ละบริษัทคุ้มครองอะไร นะครับอย่างเช่นนะ Allianz CP 3,800 ต่างอยู่200นะครับ แต่คุ้มครอง 250,000 เพราะฉะนั้นต่าง200เนี่ยผมก็บอกแล้วว่าถ้าซื้อตัวโก 4,000 ต่างกันอยู่200 บาทแต่ว่าคุ้มครองมากกว่า4เท่าคุ้มครองถึง1 ล้านเลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการตัวแทนทุกท่านเนี่ยเปรียบเทียบครับ ประเภท3นะครับหรือ ประเภท3ทั่วไป ที่ไม่รวมพรบส่วนมากเบี้ยจะแพง เพราะว่าส่วนมากเขาต้องการให้ลูกค้าทำรวมพรบตรงนี้คือไม่รวมพรบ นะ รถยนต์นั่งไม่เกิน7ที่นั่ง110นะครับมันก็มี INCP นะไม่เกิน2 ซีซี 2,400 บาทนะอันนี้คุณดูได้เลย นะครับนะฮะ อาคเนนะครับ 3,400 บาทนะฮะคุณดูได้คุ้มครอง1ล้านนะผมก็ยังมองว่าอาคเนมีวงเงินคุ้มครองที่1ล้าน ผมว่ามากพอสมควรเพราะลูกค้านะถ้าเกิดมีพรบกับบริษัทอื่นเขาไม่ประสงค์อยากจะซื้อรวมพรบก็สามารถซื้อบริษัทที่ไม่รวมพรบได้แต่ผมมองว่าบี้อาจจะแพงกว่าด้วยเพราะนั้นให้ซื้อพรบควบสิครับนะแต่ลูกค้าบอกไม่เอาก็อยากจะซื้อแยกก็โอเคก็เนี่ยอันนี้วิยะ 4,000 นะฮะ ถ้าเกิน2 ซีซีก็ 4,200 กว่า บางคนลูกค้าอาจจะติดใจแบรนด์ก็ได้ อันนี้ ก็ดูได้เลยครับ ประเภท4จริงๆแล้วมันไม่มี ออกมาแล้วแต่สมมติประกันภัยไม่เคยขายกันเพราะเบี้ยถูก 1,600 บาทแต่คุ้มครองน้อยมากคุ้มครองเฉพาะทรัพย์สิน 100,000 นั่นเองเพราะตัวนี้เลย ยังไม่มีใครขายเลยครับ อีประเภท5ประเภท5นะครับประเภท5นะ ประเภท5เดิมทีมีของเอเชียที่ขายแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเยอะมากเลย นะครับตอนนี้ก็มีของแพลทินัมนะซึ่งผมคิดว่า ดีกว่านะครับนะ ยังต้นตำรับที่เอเชีย 6,800 นะ คุ้มครอง นะครับ คุ้มครอง 6,800 นะครับ คุ้มครอง รถผู้ประกันภัยกรณีถูกชนเนี่ย 100,000 นะครับ อาคเน 7,000 คุ้มครอง 150,000 อากาศต่างกันละ คุ้มครองชีวิตร่างกายเมืองนอก1 ล้าน บางบริษัท500,000เอง deduct 2,000 เท่ากัน deduct หมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายประมาทคุณไปชนรถคนอื่นเสียหาย แล้วรถคุณก็เสียหายด้วยคุณเป็นฝ่ายประมาทรถคุณจะซ่อมคุณต้องจ่าย 2,000 บาทแรกก่อนรถคุณซ่อม 10,000 บริษัทเขาจะซ่อมออกให้คุณแค่ 8,000 อีก2คนต้องออกเอง แต่ถ้าคุณไม่ผิดล่ะคุณถูกเขาชน นะแล้วคู่กรณีก็อยู่ด้วย นะครับ 2,000 ที่จะเก็บกับคุณก็ไม่เอาเพราะว่า บริษัทสามารถเก็บกับคู่กรณีได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น 2,000 ก็คือต่อเมื่อคุณผิดเท่านั้นเราเรียกว่า deductible นะครับ หรือมี 7,000 บาทแต่คุ้มครองแค่ 100,000 แต่ deduct 1,000 เดียวก็มี นะครับ deduct นะเพราะฉะนั้นประเภท5หรือ3บวกนะครับประเภท5หรือ3บวกเนี่ยจะคุ้มครองรถของคุณในวงเงิน ที่จำกัดอย่างเช่นไม่เกิน 150,000 ไม่เกิน 200,000 ไม่เกิน 100,000 ไม่ว่ารถคุณจะราคาเท่าไหร่1 ล้าน 2 ล้านก็คุ้มครองแค่นั้นอ่ะ 100,000 หรือ 150,000 นั่นเอง ไม่ได้มากกว่านั้นนะครับซ่อมก็ไม่เกินแสนหนึ่งแสนนั่นเอง นะครับแล้วประเภท5เดี๋ยวนี้หลากหลายมีหลายบริษัทคุณก็ดูเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนหันมาทำประเภท5เยอะมากเลยครับ มันแค่ประเภทหนึ่งแต่ไม่ใช่ประเภทหนึ่ง ประเภทหนึ่งก็คือรถคุณคว่ำรถคุณชนกำแพงชนอะไรก็แล้วแต่บริษัทซ่อมให้ตามความเป็นจริงแต่ถ้าประเภท5คุณต้องชนกับยานพาหนะทางบกด้วยกัน ถ้าคุณคว่ำเองนะชนต้นไม้ชนกำแพงไม่รับผิดชอบครับต้องชนกับรถด้วยกัน ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกไม่ว่าเป็น6ล้อ10ล้อรถเก๋งรถกระบะรถทัวร์ที่ชนกับ รถอะไรก็แล้วแต่ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกถ้าคุณประมาทคุณก็โดน deduct 2,000 ซ่อมไม่เกิน 150,000 หรือ 100,000 นะที่บริษัทกำหนดออกมานะ ไม่ว่ารถคุณราคาเท่าไหร่ก็ซ่อมได้แค่ที่กำหนดนั่นเอง อันนี้ประเภทหน้านะครับ เบี้ยพรบ นะเบี้ยพรบ นะอันนี้คือการคำนวณเบี้ยพรบแบบออนไลน์นะครับ คุณสามารถที่จะเบิกพรบแล้วก็ออนไลน์กับเราได้โดยคีย์ข้อมูลมาทางเราแล้วก็ออกกรมธรรม์แล้วถือว่าคุ้มครองเดียวนั้น ได้เลย นะอันนี้คือเบี้ยพรบเพราะฉะนั้นคุณก็ใส่ได้วันคุ้มครอง วันสิ้นสุดประเภทอะไรต่างๆก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ออกมานะฮะแล้วก็คำนวณยอด แล้วโปรแกรมตัวนี้สามารถที่จะระบุวันคุ้มครองได้ว่าสมมติ ว่าลูกค้าต้องการซื้อประกันไป แค่5 เดือน นะขณะที่ผมบรรยายอยู่นะครับก็คือวันที่28ทับนะ วันที่28ผมสมมติว่าทับ09ทับ นะฮะ2552นะครับอาจจะเป็นสิ้นสุดสัก4 เดือนอ่ะนะ28นะ ทับ03ทับ2553นะฮะคำนวณยอดนะ เพราะฉะนั้นจะบอกมาว่ารถคันนี้นะ จ่ายเบี้ยแค่200กว่าบาทนั่นเอง อันนี้คือสามารถคำนวณได้เลยเพราะฉะนั้นลูกค้าคุณจะทำ เกิน1ปีก็ได้แต่ห้ามเกิน2ปี นะครับสมมุติว่า เกิน1ปีอาจจะเป็นเดือน12ก็ได้ 12ก็คำนวณได้เลยครับ นะเพราะฉะนั้นเกิน1ปีเบี้ยนะเบี้ยรวม800กว่าถ้า1ปี600กว่านะแล้วแต่ถ้าเป็นกระบะ บรรทุกนะครับกระบะ บรรทุกที่ไม่เกิน4ตัน นะกระบะบรรทุกนะครับ ที่ไม่เกิน4ตัน ไม่เกิน3ตันนะ ประมวลผลมาละ อันนี้คือประมวลผลของพรบเพราะฉะนั้นคุณสามารถจะดูแล้วว่าประมวลผลออกมาเท่าไหร่ โอเคผมกลับไปนะครับ เบี้ยพรบ ทุกบริษัทเหมือนกันหมดเลยครับเบี้ยพรบ คุณสามารถดูจากที่จอได้เลย รถเก๋ง645บาท21ตังค์ ถ้าเป็นรถแท็กซี่ 2,041 บาท ถ้าเป็นรถ นะกระบะบรรทุกไม่เกิน3ตัน960กว่า967บาท28ตังค์ ถ้าเป็นรถทัวร์นะครับรับจ้าง 8,079 บาท56ตังค์อันนี้ดูได้หมดเลยครับนะนี่คือการคำนวณเบี้ยพรบ นะครับทุกบริษัทเหมือนกันหมดเลยครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็โทรหาผมแล้วคุณอยู่หน้าจอผมอยู่หน้าจอแล้วก็คำนวณ ได้ทันทีเลยครับ อันนี้คือคำนวณเบี้ยนะครับ เอาละนะ เพราะฉะนั้น เบอร์ชัวต่างๆนะที่ให้ไว้เนี่ยนะครับ นะ หลายๆตัวที่เมื่อกี้ให้ไว้นั่นนะคุณสามารถที่จะมาขอจากบริษัทได้เลย นะเบอร์ชัวตัวนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ อาจจะมีการปรับปรุงนะ คุณสามารถขอแล้วเอาไปให้ลูกค้า ดูก็ได้ หรือคุณเอาไว้ประกอบเขาได้นะครับตรงนี้ นะครับ นะ การคำนวณเบี้ย ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเพราะนั้นต่อไปผมเชื่อแน่ว่าท่านสามารถขายประกันภัยได้ อย่างด้วยความมั่นใจ แล้วอีกหน่อยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของศรีกรุงเท่านั้นที่ผมสามารถเปิดโปรแกรมออนไลน์ให้คุณคำนวณเบี้ยได้แต่ถ้าไม่ใช่สมาชิกของศรีกรุงผมอาจจะไม่ดูก็ได้ อาชีพนี้นะครับหลายๆคน นะประสบความสำเร็จ นะครับทีนี้ทุกๆคนเนี่ยนะ มีสิทธิที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกกับตัวแทนทุกท่านว่าการประสบความสำเร็จไม่ยากหรอก คนเราเนี่ยนะจะประสบความสำเร็จได้นะฮะ ต้องประกอบด้วย5ลักษณะ เช่นคนเราต้องเก่ง ผมเก่งไหมครับ ผมคงจะบ้าผมชมตัวเองว่าเก่ง นะครับ ผมไม่เก่งหรอกครับ นะครับ คนที่จะเก่งไม่ยากเลย อย่างท่านอยากจะเรียนหนังสือเก่งท่านต้องทำไง อ่านหนังสือเยอะๆดูหนังสือเยอะๆทำงานบ้านเยอะๆใช่ไหม อยากจะขายประกันเก่งก็ต้องขายมากๆเจอคนบอกแล้วว่าเราอยู่ในประกันภัย เราขายประกันรถยนต์ อ้าปากก็ได้ตังค์แล้วคุณบอกสิครับว่าคุณอยู่ในธุรกิจประกันภัยรถยนต์รถของคุณประกันจะหมดอายุเมื่อไหร่ลองใช้บริการผมนะ ผมน่าจะทำให้คุณจ่ายเบี้ยผ่านผมที่ถูกกว่าด้วย หรือชักชวนเข้ามาเป็นตัวมันมาเป็นตัวแทนสิครับ แล้วก็ทำให้เขามีส่วนลดด้วย แล้วคุณก็ได้ผลตอบแทนจาก